ไง ฉันชื่อมิล่า และนี่คือสัตว์วิเศษของฉันมอร์เฟิลเขาสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้
เรียบร้อยแล้วหุ่นยนต์เล็ก2ตัวตามที่สั่งไว้เยี่ยมไปเลยว่าไงนะครับเอ้าไม่มีอะไรขอบคุณนะครับลาก่อน เอาทุกอย่างมาแล้วใช่ไหม
แน่นอน
สมบูรณ์แบบคราวนี้ดูว่าจะใช้ได้ไหม ดูสินั่นพวกจอมโจรนี่
ดูสินั่นพวกจอมโจรนี่
ไม่เอา
แบบนี้คงใช้ได้ผลอย่างแน่นอน
มอร์เฟิล
มิล่า ลูกบอลอยู่ที่ไหนเหรอ
ไม่ต้องสนใจลูกบอลหรอกเราจะไปเล่นเกมอื่นกันต่อดีกว่า
<laughs> มาตามฉันมาสิ
ได้เลย
มอร์เฟิลเธอก็มาหาลูกบอลเหมือนกันเหรอ
ไม่เอา
โอ้แสดงว่าเธออยากเล่นเกมอื่นใช่ไหม
ไม่เอา
โอ้งั้นเหรองั้นเธออยากกลับบ้านไหม
ไม่เอา
งั้นเหรอแล้วเธอคิดอะไรออกไหม
ไม่เอา
มอร์เฟิลไปเอาไอศครีมมาสิ ฮ่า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 
มิล่าไม่เล่นเหรอมิล่า
อยู่ดีๆเธอก็ทำตัวแปลกมากนะมอร์เฟิลเธอไม่อยากจะแปลงร่างด้วยซ้ำเธอเอาแต่พูดว่าไม่เอาไม่เอาพ่อคะมอร์เฟิลทำตัวแปลกไปแล้วค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาน่ามิล่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ลูกควรพูดนะไงมอร์เฟิลเป็นยังไงบ้าง
ไม่เอา
เธออยากกินไอศครีมหน่อยไหม
ไม่เอา
ไม่เอาไอศครีมเหรอเป็นไปไม่ได้ โอ้ไม่นะฉันขอโทษด้วยมอร์เฟิล เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
เห็นไหมหนูบอกแล้วไงว่ามอร์เฟิลตัวนี้เป็นตัวปลอม
พวกจอมโจร
พวกจอมโจร
ให้มอร์เฟิลไปเอาลูกบอลจริงๆเหรอ
ใช่แล้วมอร์เฟิลไปเอาลูกบอลมาเดี๋ยวนี้ฮ่าฮ่า
โอ้ดูเขาสิเขาจะทำจริงๆแล้ว
อ้าวว่าไงมอร์เฟิลอยากจะเล่นด้วยกันไหม
ฮ่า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 
เดี๋ยวสิ
พ่อคะ อยู่ตรงนั้นค่ะ
แย่แล้วพ่อของมิล่ามาใจเย็นๆนะยอน ไงมิล่าลูกทำอะไรอยู่
ใช่แล้ว ก็แบบว่าของเด็กผู้หญิง นี่มอร์เฟิลฉันอยู่ทางนี้
งั้นหรอกเหรอ ลูกเล่นต่อไปนะบ๊ายบายมิล่า
บายค่ะพ่อ
ทำได้ดีมากยอนเรามาแกล้งเพิ่มอีกสักหน่อย
มอร์เฟิล
ทาสีผนังต่อ
ไม่เอา
ไม่เอาละ
เอามานี่แปลงร่างเป็น
รถตำรวจเร็วสิ
ไม่เอา
รถดับเพลิงล่ะ
ไม่เอา
งานแปลงเป็นช้างได้ไหม
ไม่เอา
เฮ้ย